สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ activate นะครับ จากการหายหน้าหายตาไปนาน แรมเดือนแรมปีพอดีไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอัดเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ก็จะมาวาดรูปพวก เป็นพวกผีเลยกันนะ เหมือนยมทูตอะไรเงี้ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า มันเริ่มวาดที่ดวงตานะครับ นี่คือตาครับ ดูเป็นตาแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็วาดครับ เอาวาดตานะครับ วาดอย่างนี้แหละครับ อ่า ผมก็เริ่มแรงเงาอ่ะแรงเงาของตา ตาดำหน่อยแบบนอนดึกทำนองนั้น บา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 ไป แล้วมาเริ่มวาดที่จมูกนะครับ อ่า แล้ววาดจมูกเหมือนจมูกผีหน่อย จมูกแบบว่ากระหัวกะโหลกอ่ะ แบบแหวงแหวงอ่ะ แหวงมาเลยแบบไม่ได้ศัลยกรรมที่เกาหลีมาอย่างเงี้ย ถ้าศัลยกรรมมาก็คงแบบดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมานิดหนึ่ง อ่า แล้วก็ต่อมาก็วาดแบบโค้งหน้าเหมือนคนแบบไม่ได้กินข้าวมากันนะครับ แบบผอมๆ ผอมๆหน่อย อ่า แห้งๆอ่ะ เหมือนคนโลกอ่ะ อ๋อ อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็วาดปาก ก็จากการหายหน้าหายตาไปนานก็มีอุปสรรคอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีอะไรมากก็คือขี้เกียจทำแหละครับ อ่า แล้วก็เริ่มวาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ผมจะเริ่มวาดที่หมวกแล้วกันนะ หมวกปะวะ อ่า วาดหมวก เอาเป็นหมวกแบบทรงกลวยอะครับ มาทรงกลวย ทรงกลวยยังไงอะ กลวยติมอะ เออ อย่างนั้นนะฮะ เหมือนพวกแม่มด อ่า ใช้แบบนี้น่าจะดูดี มีชาติตระกูลขึ้นมาหน่อย อ่า นะครับแล้วมีคนหลายถามมา หลายคนมาถามว่าผมเป็นคนญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่หรอกครับ สงสัยมันได้เกี่ยวกับไมค์กับการพูดของผมมากกว่า อาจจะพูดช้าๆเอื่อยๆ หรือเสียงแตกๆแปลกๆ ก็อาจจะดูเหมือนญี่ปุ่นไปหน่อย แต่ไม่ใช่ครับ ไทยแท้ครับ ไทยแท้หน้าลาวครับ ภูมิใจมากอ่า ตอนนี้ผมเริ่มวาดที่คอนะครับ อืม แล้วก็มาว่าเริ่มที่วาดที่ตัวครับ ผมจะเอาแบบว่าเป็นพวกยมทูต อ่า สุดท้ายตอนนี้เป็นตัวยมทูตแล้วครับ ถือลูกตุ้มเหล็ก ลูกตุ้มเหล็กหัวกะโหลกน่าจะดูได้อยู่นะฮะ อ่าบางคนอาจจะคิดว่าทำไมผมไม่เร่งความเร็วของภาพ วิดีโอให้เป็นคูณสองแล้วก็มาพากย์ทีหลังนะครับ ก็ปัญหาหลักๆก็มีอย่างเดียวคือ ตัดต่อไม่เป็นครับ มีปัญญาทำแค่ประมาณนี้แหละฮะ ถ้าทำเป็นดีกว่านี้ก็จะ อาจจะแบบมาเป็นคูณสองเท่าเพิ่มความเร็วได้คุณไม่ต้องมาดูฟังผมบ่นนานนะฮะ ก็เอาตามนี้ไปก่อนนะครับแถๆกันไป <laughs> อ่าตอนนี้ผมเริ่มวาดแขนแล้วนะครับ อืมแขนแล้วอืมอืม แล้วก็เริ่มวาดที่เป้ากางเกงขาอ่าแล้วทองนั้นแล้วกันนะครับ แล้ววาดที่เท้าครับว่าขาเป็นอย่างนี้อาจจะปะอะอ่าใช้ได้อยู่ อ่าหรือว่าขายครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็เริ่มวาดที่นิ้วมือนะครับอ่าเป็นพวกมือ และเงาหน่อย แล้วต่อไปก็จะวาด ไม้คาถาเกลียวเดือวาดเป็นเกลียว อ่าเป็นเกลียวหัวกะโหลกตรงตูดแล้วกันนะ อ่าอย่างนี้แล้วก็อืมประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีปลายเกลียวเป็นตะขอแหลมๆแล้วกัน อืม เอาซะครบอันนี้อ่ากำลังได้เลย แหลมเบย แล้วก็แรงเงาให้ดูเหมือนมีดซะหน่อยนะครับ แล้วก็อ่าเริ่มว่าที่เงาของไอ้ยมทูตนี้แล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็แรงเงาไปเรื่อยจนเต็ม ต่อมาก็จะมาวาดที่ เงาของรองเท้ากันนะครับอันนี้จะเป็นรองเท้าแบบเหมือนรองเท้าหนังหน่อยก็ต้องมีความเงาแบบประมาณนี้แล้วกัน ตามๆไปแล้วกันครับ อ่าก็ได้งานประมาณนี้นะครับ อืมแล้วก็ ทำเงาเท้านิดนึง แล้วผมก็เริ่มวาดแขนอีกข้างแล้วกันนะครับ แขนข้างนี้ อ่า เขาเป็นเหมือนแบมือแล้วกันนะ อ่า แบบปลานี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้วางแผนอะไรนะครับ แบบวาดไปเรื่อยๆ แบบว่าถ้าผิดก็ฉีกกระดาษทิ้งแล้วก็ลบคลิปไป อ่า ประมาณนั้น อันไหนดูดีก็เออลง YouTube ก็ไม่มีอะไรทำมากมายนะครับ ประมาณนี้แหละ วาดไปเรื่อยๆ สวยก็เอา ไม่สวยก็ทิ้งไป อ่า ผมคิดว่าผมจะวาดหัวกะโหลกเป็นโซ่อะที่ผมบอกอะน่าจะดูดีนะ เอาลูกตุ้มเป็นลายหัวกะโหลกแล้วกัน ก็อืม น่าจะได้อยู่ อ่า ตอนนี้ผมก็แต่งเสื้อผ้าอะไรให้มันก่อนแล้วกันนะ จะบะเซ็นชื่อเลย เอ้ย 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 หรือว่าหัวกะโหลก ไม่เป็นไรครับ นี่เทคนิคครับ เซ็นชื่อก่อนแล้วครับ แล้วก็วาดไปเรื่อยๆ มีเทคนิคเหรอครับ อยากเซ็นก็เซ็น ไม่อยากเซ็นก็ไม่ต้องเซ็นครับ อ่า แล้วก็มาวาดที่หัวกะโหลกนะครับ อ่า วาดหัวกะโหลกเป็นลูกตุ้ม ปุ๊บปุ๊บจะปะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มวาดโซ่นะครับ เป็นโซ่ของหัวกะโหลก หลายคนอาจจะรำคาญผมพูดก็ปิดเสียงก็ได้นะครับ ผมขออภัยด้วยที่ผมอาจจะพูดไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ก็ขอโทษด้วยฮะ เดี๋ยวจะค่อยฝึกๆไปแล้วกัน อ่า ผมเริ่มวาดโซ่อันแรกอันแรกนะครับ อ่า นี่ควรจะเห็นปัญหานะฮะ ก็คือมันดูเล็กกว่ามือไป ใช่ปะ ผมเลยทำให้มันดูเล็กๆหมุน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 ไป เพื่อความเนียน ให้เนียนที่สุดครับ ว่าวาดผิดไม่มีใครรู้ อ่า เนื่องจากอันนั้นไม่ค่อยเนียนนะครับ เลยผมมาสร้างโซ่อันใหญ่แทนนะฮะ เห็นไหมครับ ว่าโซ่อันใหญ่แล้วก็ต่อไปอันเล็ก ทำให้ดูเหมือนในมือมันพอดีมือพอดี อ่า เป็นไง เนียนปะล่ะ ถ้าไม่สังเกตจริงไม่รู้นะครับว่าผมทำเนียน พอดีคนเราก็มีการผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องแท้ๆเนียนๆไป ประมาณนี้ก็เนียนอยู่นะครับ อ่า ก็ สำหรับวันนี้ก็ บ่นเสร็จแล้วนะครับ รูปก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าว่างๆ ก็จะทำเรื่อยๆนะครับ ดูไม่ดูไม่รู้ครับ จะทำครับ เพราะอยากทำก็ทำครับ อ่า วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมฟังผมบ่นกันจนเกือบสิบนาที ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ